สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองยังมีศักยภาพดีความขยันขันแข็งอะไรต่างๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรให้มันคอยกระตุ้นกับความน่าหงุดหงิดเวลาทำอะไรแล้วมันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดในมุมที่ดีก็อาจจะรู้สึกกับการอยากแข่งขันอยากทำอะไรยากๆนะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นเรื่องดีคุณมีความสามารถกับการหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะครับอาจจะมีเรื่องให้ต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรให้เป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง อยู่บ้างนะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกไปมันยังเป็นเดือนที่คุณมีความสามารถกับการหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีช่องทางการเงินอะไรต่างๆไม่ว่าจะมีเรื่องของการที่มีโอกาสกับการจะมีคนมาร่วมมาหุ้นกับเรื่องธุรกิจการเงินของคุณหรือคู่มีส่วนต่อการมีศักยภาพหาเงินหาทองได้ดีและมีช่องทางนำพาการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเข้ามาให้คุณได้นะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเหตุจะต้องให้มีเหตุให้ต้องจ่ายเงินอะไรไปเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องให้คุณรู้สึกร้อนใจกับรายจ่ายที่มันจะต้องจ่ายออกไปซึ่งคุณก็คงจะต้องเตรียมวางแผนบริหารจัดการเอาไว้ให้ดีนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะยังมีมุมดีตรงที่มันอาจจะได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินเก่าๆเงินคงค้างเงินชดเชยเงินประกันอะไรที่มันมีโอกาสจะได้มาในช่วงปลายปีนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานถือว่ายังมีงานเข้ามาให้ทำนะครับยังมีส่วนต่อการไม่ว่าจะจัดการการงานเองหรือการที่มีคนมาร่วมมาช่วยอะไรในเรื่องการงานก็มีส่วนต่อการร่วมและช่วยให้เกิดความสำเร็จกับเรื่องของการงานได้ดีเพียงแต่ว่าเดี๋ยวในช่วง สิบหกถึงยี่สิบสอง มันอาจจะมีเกณฑ์กับการเจองานอะไรที่มันเจองานยากเจองานที่มันมีปัญหาต้องแก้ปัญหากับเรื่องของการงานอาจจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหาในการงานในจังหวะนั้นแต่เดี๋ยวพอ ยี่สิบสอง ไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูคลี่คลายขึ้นกับปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานอาจจะเป็นเรื่องของคู่หุ้นส่วนนะครับมาช่วยจัดการนำเงินทุนแหล่งเงินทุนอะไรต่างๆเข้ามาอันนี้ก็อยู่ในมุมที่ดีขึ้นกับเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนไปนะครับเรื่องของการหาลูกน้องยากลูกน้องออกลูกน้องลาอะไรต่างๆก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่คุณจะต้องเอ่อกังวลใจต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยก็ถือว่าคือคู่คนมีคู่เนี่ยนะครับคู่มีส่วนต่อการร่วมอะไรต่างๆกับคุณได้ดีเพียงแต่ว่าในช่วงก่อนวันที่ยี่สิบสองลักษณะการร่วมก็คือเขาจะค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามตามอกตามใจอะไรต่างๆกับคุณนะครับแต่ว่าถ้าหลังยี่สิบสองไปเนี่ยเขาจะมีศักยภาพดีเขาอาจจะไม่ได้ตามใจคุณตลอดไปแต่ว่า การร่วมอะไรต่างๆยังทำได้ดีเขายังมีช่องทางกับการนำพาช่องทางเงินก้อนใหญ่ๆช่องทางธุรกิจอะไรใหญ่ๆที่จะนำพามาสู่คุณได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบสองอ่ะคนที่เข้ามาสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนักแต่ดูจะเข้าอกเข้าใจยอมตามอะไรต่างๆคุณได้ดีซึ่งอาจจะมีให้ระวังก็คือระวังคนมีคู่มาด้วยนะครับแต่ว่าพอหลัง ยี่สิบสอง ไปเนี่ยการมีโอกาสกับการพบเจอคุณอาจจะได้พบเจอคนมีศักยภาพดีๆคนหาเงินเก่งคนที่มีฐานะอะไรที่เข้ามาแล้วก็มีส่วนต่อการร่วมช่วยทำธุรกิจอะไรต่างๆกับคุณได้ดีก็อาจจะเป็นปลายปีที่ไม่ได้เหงานะสำหรับคนพิจิกนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเนี่ยก่อนวันที่เจ็ดมันอาจจะดูการจะได้อะไรมันอาจจะดูยากหน่อยต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงหรือได้มาก็อาจจะต้องเก็บเป็นเรื่องของความลับนะครับแต่ว่าช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยอันเนี้ยมันทำอะไรมันก็จะยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีถึงแม้มันมีเกณฑ์จะต้องเจอปัญหาในเรื่องการงานบ้างแต่ว่าดาวความสำเร็จทับตัวมันทำให้คุณสามารถปรับกับเรื่องต่างๆเพื่อจะก่อให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับส่วนพอหลังวันที่ยี่สิบหกไปเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าบางทีคุณไปช่วยให้คนอื่นเขาทำอะไรสำเร็จประสบความสำเร็จอะไรคุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่เป็นเงินเป็นรายได้อะไรเข้ามาอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกับคนอื่นเขาสำเร็จแล้วคุณก็พลอยได้เงินได้ทองกับเขาไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก็อาจจะก่อนวันที่เจ็ดตัวเลขที่คาดหวังได้พึ่งพาได้ก็คือตัวเลขที่คุณไปมูมาเนี่ยแหละนะครับส่วนถ้าวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกอันนั้นเอาตัวเลขส่วนบุคคลของคุณไปใช้กับการเสี่ยงโชคแต่ถ้าหลังยี่สิบหกไปอันนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่แบบตามๆคนอื่นเขาไปแล้วถ้ามันเป็น ตัวเลขที่มันไปตรงกับเลขบัญชีของคุณโดยเฉพาะเป็นบัญชีเล่มที่มันเก่าๆที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใช้กับการเสี่ยงโชคก็ยังพอมีโอกาสกับการมีโชคลาภแบบเบาๆได้บ้าง รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาพิจิกจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตนชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับจริงๆในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารเนี่ยมีกำลังดีทั้งเดือนนะครับก็ก่อนวันที่หกเนี่ยดาวแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรซึ่งมีความมั่นอกมั่นใจเป็นตัวเองทำอะไรเป็นตัวเองได้ดีนะครับแต่ว่าจากการที่มันมีดาวเกตเนี่ยย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริแล้วก็กระตุ้นเรื่องของคำว่าอริทั้งเดือนนะครับซึ่งไอ้ภพอริเนี่ยดาวที่เป็นเจ้าของก็เป็นดาวอังคารเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวคุณเองกับคำว่าอริมันเป็นดาวดวงเดียวกันเวลาที่มันถูกกระตุ้นคำว่าอริมันก็จะกระตุ้นความตื่นตัวของคุณแต่ว่ามันก็กระตุ้นกับเรื่องของการรู้สึกอยากแข่งขันกระตุ้นกับความรู้สึกน่าหงุดหงิดที่ยังเกิดได้ง่ายนะครับซึ่ง จุดที่คุณอาจจะต้องระวังก็คือก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยดาวพุธยังตกภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศถ้าเรามองดาวพุธเป็นดาวคำพูดยังต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับบางทีระวังพูดไปอย่างหนึ่งนะครับด้วยความมั่นและคนเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งและเป็นเหตุกับการเกิดปัญหาอันนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับแต่ว่าคุณไม่ได้มีปัญหากับศักยภาพกับตัวคุณเองเพราะดาวมีความแข็งแรงดีการมีดาวศุกร์มาอยู่ร่วมด้วยจนถึงวันที่ยี่สิบสองนั่นหมายความว่าดาวศุกร์ที่มาทับตัวดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิการมีคนมาร่วมมีเอ่อเรื่องของคู่มาใส่ใจ take care อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีดูคล้อยตามโอนอ่อนกับคุณได้ดีและก็เป็นการร่วมกันในมุมที่ดีดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของการงานมาทับตัวอยู่ถึงก่อนวันที่สิบหกก็ยังมีงานเข้ามาให้คุณได้จัดการนะครับก็สามารถจัดการอะไรต่างๆได้ดีนะครับคราวนี้พอดาวย้ายวันที่หกดาวอังคารดาวตัวเองย้ายไปอยู่ในเรื่องการเงินดาวไปอยู่ตำแหน่งนี้ดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชคือยังมีศักยภาพเด่นนะครับดาวมีกำลังเด่นอย่างที่บอกเดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องศักยภาพความสามารถของตัวคุณเองยังมีความโดดเด่นได้ดีเพราะฉะนั้นดาวตัวเองไปอยู่ในเรื่องการเงินคุณก็ไปโฟกัสกับเรื่องของการเงินการทองช่องทางเงินทองอะไรต่างๆในขณะที่จังหวะนั้นเนี่ยดาวการเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่ดีนะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่แบบถ้าเกิดคุณคิดกับการอยากจะขยับขยายอะไรต่างๆของธุรกิจเนี่ยคือในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะนับณจุดเริ่มต้นซึ่งถือว่าในช่วงที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในเรื่องการเงินและดาวการเงินยังมีกำลังดีอยู่ในภพสุภะนะครับที่แปลว่าเติบโตขยับขยายสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเริ่มได้ดีในจังหวะนั้นนะครับหรือแม้แต่การที่จะต้องไปติดต่อเจรจาเรื่องการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยการขอสปอนเซอร์ขอการสนับสนุนคุณก็จะมีศักยภาพกับการจะหาเงินหาทองอะไรได้ดีนะครับคราวนี้พอวันที่เจ็ดดาวพุธก็ย้ายมาทับตัวซึ่งดาวพุธเป็นทั้งดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะและเป็นทั้งดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะที่แปลว่าโชคลาภนั่นหมายความว่าถ้ามันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมันก็อาจจะมีโอกาสกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่คุณปรับกับการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ดีเพราะว่าดาวพุธไปเจอดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันแล้วไปเจอกันในราศีพิจิกที่เป็นราศีธาตุน้ำมันได้อสีติธาตุมันส่งผลให้การปรับตัวกับเรื่องต่างๆมันทำได้ดีนะครับและดาวพุธเป็นดาวโชคลาภด้วยมันก็เป็นการปรับตัวเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความสำเร็จลาภผลอะไรต่างๆได้ดู smooth ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะดาวโชคลาภมาทับตัวมันก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับส่วนพอวันที่สิบหก ดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการเงินของคุณดาวอาทิตย์เป็นเรื่องงานไปอยู่ในเรื่องการเงินจริงๆมันก็เป็นช่วงที่จะได้ งานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ว่าข้อเสียนิดนึงคือดาวอาทิตย์ไปเจอดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริจังหวะนั้นมันอาจจะเจองานที่มันมีปัญหาหรืองานที่ยากๆก็ได้เวลางานไปอยู่ในเรื่องการเงินเนี่ยนอกจากได้ได้งานที่ผลตอบแทนดีบางทีมันจะแปลว่ามีเรื่องของการสะสมของงานที่อาจจะสะสมไว้เยอะหน่อยซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหากับการจัดการงานหรือต้องแก้ปัญหาอะไรต่างๆเยอะหน่อยหรือจะรับงานในช่วงนั้นก็เจองานกับงานยากๆนะครับซึ่งช่วงที่อาทิตย์กับอังคารเจอกันเนี่ยคือ สิบหกถึงยี่สิบสอง ช่วงนั้นการจะพิจารณารับงานอะไรต่างๆก็ต้องระวังหน่อยหรือการทำงานก็จะต้องรอบคอบหน่อยเพราะมันมีเกณฑ์กับการจะมีปัญหาสะดุดเจออุปสรรคได้นะครับส่วนพอ ยี่สิบสอง ดาวศุกร์ย้ายไปคราวนี้ดาวศุกร์ก็ย้ายไปเป็นตัวกลางอีกเหมือนเดิมมันทำให้เรื่องของปัญหาที่จะเกิดกับเรื่องของการงานอันนี้ก็อยู่ในมุมที่ดีขึ้นอ้ออีกจุดหนึ่งไอตอนที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเจอกัน สิบหกถึงยี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นคู่อุบัติเหตุเนาะมันก็ต้องระวังการมีอุบัติเหตุเพราะดาวอังคารเป็นดาวตัวคุณด้วยเป็นอุบัติเหตุอะไรที่เป็นเหตุให้คุณต้องเสียเงินเสียทองจ่ายเงินจ่ายทองไปอันนั้นก็เป็นช่วงที่ต้องระวังแต่พอยี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายมาไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันก็หมดไปเพราะดาวศุกร์มาเป็นตัวกลางแถมดาวศุกร์เวลามาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรดูมีกำลังยิ่งใหญ่ดีดูมีบารมีดีดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิอ่ะคนมีคู่คู่เองมีศักยภาพยิ่งใหญ่ดีคู่เองอาจจะนำพาช่องทางการเงินก้อนใหญ่ๆคือคู่หาเงินได้ดีหาเงินก้อนได้ดีและเขาอาจจะนำพาช่องทางการเงินอะไรต่างๆที่เข้ามาให้คุณก็ได้นะครับซึ่งก็มีช่องทางการเงินที่อาจจะได้จากคู่อะไรนำพามาคู่มาช่วยจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ลดปัญหาทั้งเรื่องงานกับเรื่องที่จะต้องระวังการเสียเงินไปนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศบางทีมันอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับด้านออนไลน์ด้านต่างประเทศหรือบางทีเงินอะไรที่แบบเกี่ยวกับคดีความมันอาจจะถึงกำหนดกับการที่ตกลงว่าจะได้รับอะไรประมาณแบบนี้นะครับหรือแม้แต่บางทีเงินบางอย่างที่คุณคิดว่ามันสูญไปมันอาจจะกลับมาได้ในจังหวะนี้ก็ได้นะครับคราวนี้พอวันที่ ยี่สิบสาม ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะอันนี้เป็นดาวใหญ่ซึ่งหลายๆคนลัคนาพิจิกก็จะรู้สึกกังวลนะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินนะครับมาอยู่ในจุดดีได้ไม่เท่าไหร่ยังไม่ทันรู้สึกเลยว่ามันจะดีมันถอยหลังกลับไปอยู่ในคำว่ามรณะอีกแล้วแน่นอนเงินตกมรณะมันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกับเรื่องของการเงินและดาวพฤหัสตกมรณะเป็นพินทุบาทอีกมันกลายเป็นมีเรื่องให้ต้องร้อนใจเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าสู่โหมดที่คุณจะต้องพยายามบริหารจัดการกับเรื่องการเงินอีกจังหวะแล้วมันมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรอให้จ่ายมันมีเหตุให้จะต้องร้อนใจกับการใช้จ่ายอะไรกับเรื่องของการเงินที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ยคุณก็ต้องเตรียมวางแผนบริหารจัดการให้ดีมันอาจจะส่งผลดีแต่ในเดือนนี้มันมีจังหวะที่ดีเพราะว่าเดี๋ยวพอดาวพุธย้ายตามมาวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก นะครับมันกลายเป็นดาวพุธไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านพุธเป็นดาวสลับเรือนกันมรณะกับกระดุมพระสลับกันเงินกับคำว่ามรณะสลับกันเพราะฉะนั้นมันกลับกลายเป็นว่าเออนอกจากเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับหรือคุณจะต้องจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องมรดกเงินค้างอะไรต่างๆเงินประกันเนี่ยจังหวะเนี้ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินค้างเงินมรดกเงินประกันเนี่ยมันมีโอกาสกับการจะได้เข้ามาในช่วง ในช่วงปลายเดือนไปแล้วด้วยเช่นกัน คราวนี้มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับซึ่งดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นดาวใหญ่คือดาวพฤหัสนะครับณก่อนวันที่ยี่สิบสามนะดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะ ถึงแม้ตอนนี้ดาวการเงินจะเดินถอยหลังแต่ดาวมีกำลังเด่นได้ตำแหน่งอุดนะครับสูงส่งแปลว่าถ้าเกิดอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินมันยังมีโอกาสกับการที่จะไปอยู่ในภพสุภะนะครับยังมีโอกาสกับการเติบโตที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจถ้าคุณยังตัดสินใจก่อนยี่สิบสามมันยังมีแนวโน้มที่จะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับการขยับขยายเรื่องของกิจการเป็นการตัดสินใจที่ยังสามารถทำได้ดีนะครับส่วนถ้าจะมองนะครับพอวันที่หก ดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในเรื่องการเงินอันนี้คุณก็จะไปโฟกัสกับเรื่องการเงินแถมดาวมีกำลังดีคุณมีศักยภาพกับการหาเงินหาทองได้ดีอยู่แล้วนะครับพอวันที่เจ็ดดาวพุธย้ายและวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ย้ายช่วงนี้อาจจะมีให้ต้องระวังนะครับเรื่องของการมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานซึ่งอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินลงไปกับการแก้ปัญหานั้นก็ได้เพราะมันมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันมาอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับแต่พอยี่สิบหกดาวศุกร์ก็ย้ายมามีกำลังยิ่งใหญ่ได้ตำแหน่งมหาจักรในช่องการเงินอันเนี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศได้เงินออนไลน์ได้เงินอะไรที่บางทีคุณคิดว่ามันสูญไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับหรือเงินที่เกี่ยวกับด้านคดีความนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามานะครับและพอดาวศุกร์อีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าปัตตนิบางทีช่องทางการเงินอาจจะนำพามาจากคู่ของคุณนะครับคู่นำพาธุรกิจการเงินอะไรต่างๆที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับอาจจะมีศักยภาพดีนำพาช่องทางการเงินเข้ามาได้ดีนะครับส่วนพอยี่สิบสามดาวพฤหัสดาวการเงินไปอยู่ในคำว่ามรณะและมันเป็นพินทุบาทอย่างที่คุณกังวลกันเนี่ยนะครับก็คือมันก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินตกมรณะเงินที่จะต้องจ่ายไปนะครับอาจจะยังมีมุมดีอยู่บ้างกับใครที่จะต้องจัดการการเงินที่ไปเกี่ยวกับด้านมรดกนะครับหรือใครที่อยู่ในสายพวกสายสุขภาพสายจิตวิญญาณอะไรแบบนี้อ่ะก็การเงินก็ยังหากับด้านนั้นได้ดีนะครับแต่ว่าดาวพฤหัสก็จะอยู่ตรงนี้ไประยะยาวๆหน่อยจนถึงพฤษภาปี หกเก้า นะครับคุณก็คงต้องวางแผนบริหารจัดการให้ดีนะครับแต่กลับมาที่เดือนนี้ก็คือคุณยังมีศักยภาพกับการหาเงินหาทองได้ดีไม่ว่าจะหาเองหรือมีคนมาร่วมกับการหาเงินหาทองแต่ว่าพอปลายเดือนมันก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินเวลาจ่ายไปก็รู้สึกแบบกังวลใจนะครับแต่ว่ายี่สิบหกเนี่ยที่ดาวพุธย้ายมาอยู่ในเรื่องการเงินด้วยนะครับมันกลายเป็นสลับบ้านกันมรณะไปอยู่การเงินการเงินไปอยู่ในมรณะอันเนี้ยมันก็เป็นจังหวะที่เงินที่มันเป็นเงินเก่าที่ค้างอยู่เงินที่รออยู่เงินที่มันตกค้างอยู่นะครับหรือเงินที่มันเป็นเงินชดเชยเงินประกันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่ไอ้เงินเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสกับการจะได้เข้ามานะครับนอกเหนือจากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่เกี่ยวกับมรดกอันนั้นมันมีแนวโน้มที่มันจะต้องจัดการกับเรื่องเหล่านั้นแล้วก็มีแนวโน้มกับการได้เช่นกันด้วยเหมือนกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการงานคือดาวอาทิตย์นะครับก็ก่อนวันที่สิบหกดาวการงานมาทับตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีงานเข้ามาให้บริหารจัดการได้ดีข้อดีคือดาวเนี่ยมันอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะครับยาวๆจนถึงวันที่สิบหกเลยซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนินะครับคนที่มาร่วมอะไรต่างๆในงานเนี่ยเขาก็จะดูปรับโอนอ่อนยอมตามคุณได้ดีแล้วก็มีส่วนต่อการช่วยบริหารจัดการกับเรื่องการงานได้ดีเพราะเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับพอวันที่หกดาวอังคารย้ายไปอ่ะไม่ได้มีผลกระทบอะไรไม่ดีกับเรื่องการงานนะครับวันที่เจ็ดดาวพุธย้ายและวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ดาวการงานก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการเงินนะครับอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นงานไปอยู่ในเรื่องการเงินแปลว่าจังหวะนี้ถ้าจะได้งานอะไรเข้ามาเป็นงานที่ให้ผลตอบแทนที่ดีแต่อีกความหมายหนึ่งเวลาดาวการงานไปอยู่ในคำว่ากระดุมพระมันอาจจะมีงานที่มันสะสมมาก็ได้เพราะคำว่ากระดุมพระมันนอกจากแปลเป็นทรัพย์สินมันแปลเป็นการสะสมก็ได้นะครับซึ่งข้อเสียคือดาวอังคารต้องไปเอ่อโทษทีดาวอาทิตย์ดาวการงานของคุณต้องไปเจอกับดาวอังคารเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับและดาวอังคารนอกจากเป็นตัวคุณอีกหน้าที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่าอริซึ่งมันแปลเป็นปัญหาอุปสรรคยากการแข่งขันอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่การงานมันมีช่วงของการสะดุดจากการเจองานยากงานที่มันสะสมทำให้จะต้องจัดการแก้ปัญหานะครับและบางทีดาวไปเจอกันในเรื่องการเงินมันอาจจะต้องใช้เงินลงไปกับการแก้ปัญหาในเรื่องของการงานในช่วงนั้นนะครับช่วงสั้นๆสิบหกถึงยี่สิบสองนะครับแต่ว่าพอยี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายมามาเป็นตัวกลางมันทำให้ไม่ได้มีแต่ดาวคู่ศัตรูแล้วเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิอ่ะบางคนอาจจะมีเรื่องของคู่มาช่วยร่วมคู่นำพาแหล่งเงินทุนมีศักยภาพดีก็ช่วยจัดการปัญหาทั้งเรื่องการงานกับความยากอุปสรรคในเรื่องการงานให้มันหมดไปนะครับก็อยู่ในมุมที่ดีขึ้นกับปัญหาในเรื่องของการงานดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศอ่ะบางทีงานด่วนที่มันได้เข้ามางานกับสายต่างประเทศอะไรต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็มีผลต่อการทำให้ปัญหาหรือการติดขัดหรือเจอความยากกับเรื่องการงานมันลดลงนะครับส่วน พอวันที่ ยี่สิบสาม ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะนอกจากเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมีเหตุต้องใช้จ่ายเยอะให้ร้อนใจนะครับดาวพฤหัสอีกหน้าที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่าปุตตะซึ่งปุตตะแปลเป็นเรื่องลูกน้องบริวารเพราะฉะนั้นเวลาดาวไปอยู่ในมรณะและมันเป็นพินทุบาทมันก็จะมีเรื่องของลูกน้องบริวารให้กลุ้มใจให้ปวดหัวขึ้นมาอีกนะครับก็ลูกน้องบริวารลาออกเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกับลูกน้องบริวารลูกหลานอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเจอความน่าปวดหัวความกลุ้มใจในเรื่องที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องการงานของคุณด้วยนะครับส่วนพอ ยี่สิบหก ดาวพุธมานะครับดาวพุธมาจากคำว่าลาภะอ่ะมีงานที่เข้ามาดาวพุธมาจากคำว่ามรณะอาจจะเป็นงานเก่าๆอะไรที่ก็มีเกณฑ์กับการวนเข้ามาอีกด้วยเหมือนกันนะครับก็โดยหลักๆนะครับอาจจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวปลายเดือนมันอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารให้คุณต้องกังวลหน่อยลูกน้องออกลูกน้องกลับบ้านลูกน้องลาเนี่ยก็บริหารให้ดีแล้วกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของความรักก็คือดาวศุกร์นะครับก็เดือนนี้ก่อน ยี่สิบหก ดาวความรักมาทับตัวอันเนี้ยอยู่ในมุมที่ดีคือบางทีดูเหมือนว่าดาวศุกร์เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอาจจะดูอ่อนนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าศักยภาพของคู่ของคุณอาจจะไม่ได้เต็มที่เขาทำอะไรเขาจะดูแคร์คนอื่นนะและจริงๆเขาก็จะค่อนข้างแคร์คุณนะครับเพราะดาวเขามาทับตัวคุณก็คือเขาจะใส่ใจนะครับดูแลให้ความสำคัญกับคุณยอมโอนอ่อนคล้อยตามกับคุณได้ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในมุมดีก็คือเขาจะดูยอมตามคุณได้ดีและการที่เจอกับดาวการงานและเป็นคู่สมพลกันเขาก็มีส่วนต่อการช่วยนะครับ วางแผนจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานได้ดีนะครับส่วนการอยู่กับดาวตัวคุณในช่วงก่อนวันที่หกอันนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรกันอยู่แล้วนะครับก็ส่งผลดีกับการทำอะไรร่วมกับคุณอยู่แล้วนะครับคราวนี้พอวันที่หกดาวอังคารย้ายวันที่เจ็ดดาวพุธย้ายนะครับวันที่ อ่ะพอดาวพุธย้ายมาวันที่เจ็ดเนี่ยดาวพุธก็มีส่วนต่อการมาเสริมดาวศุกร์เพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับก็ทำให้การปรับกับเรื่องต่างๆทำอะไรร่วมกันก็จะมีเกณฑ์กับการนำพาความสำเร็จเพิ่มมาได้ดีขึ้นอีกนะครับส่วนพอวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ย้ายและวันที่ยี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายซึ่งพอดาวปัตตนิของคุณไปอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรอันนี้อารมณ์อาจจะต่างกันไปก็คือคู่ของคุณเขาก็จะมีศักยภาพดีทำอะไรดูมีความยิ่งใหญ่ทำอะไรเล่นใหญ่นะครับและดาวเนี่ยก็ยังไปสัมพันธ์ดีกับดาวตัวคุณที่เป็นคู่มิตรกันและเพียงแต่ว่าลักษณะตอนนี้พอดาวมีกำลังดีเขาอาจจะไม่ได้ยอมคุณทุกเรื่องอาจจะไม่ได้แบบโอนอ่อนคล้อยตามคุณทุกเรื่องแต่ก็ไม่ได้ขัดนะเพราะว่ามันก็ยังรู้สึกอยู่ในสภาวะที่ร่วมกับการทำอะไรต่างๆได้ดีแถมไปเจอกันในเรื่องการเงินแปลว่ามันช่วยร่วมกับการหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวพอ ยี่สิ สิบสาม ดาวพฤหัสไปตกมรณะคือคุณหาเงินเข้ามาได้ดีนะครับไม่ว่าจะหาเองร่วมกับคู่อะไรต่างๆคู่นำพาช่องทางการเงินใหญ่ๆอะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่ามันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายไปแต่ว่าอย่างน้อยคู่มีส่วนกับการช่วยกับการนำพาช่องทางการเงินหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะครับพอยี่สิบหกดาวพุธย้ายมาก็มาเสริมกับดาวเรื่องของคู่ก็อาจจะนำพาโชคลาภอะไรให้มันเกิดความสำเร็จกับการหาเงินหาทองได้ดีร่วมกันได้ดีขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้นะครับยิ่งหลังยี่สิบสองไปเนี่ยคู่มีส่วนต่อการนำพาช่องทางการเงินกับคุณได้ดีเลยนะครับส่วนถ้าเป็นคนโสดก็ก่อนยี่สิบสองเวลาดาวความรักมาทับตัวมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาสัมพันธ์กับคุณนะครับศักยภาพอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเพราะดาวได้ตำแหน่งปรเกษตรและที่สำคัญอาจจะต้องระวังก็คือคนมีคู่อยู่แล้วแล้วก็ยังมาจีบมาสัมพันธ์กับคุณนะครับแต่เขาดูจะเข้าอกเข้าใจยอมโอนอ่อนตามคุณได้ดีแหละนะครับ ส่วนถ้ายี่สิบสองไปอันนี้ดาวได้ตำแหน่งมหาจักรคุณมีเกณฑ์กับการจะได้พบเจอคนที่หาเงินเก่งคนที่มีฐานะนะครับแต่ก็ยังสามารถ ทำอะไรร่วมกับคุณช่องทางธุรกิจการเงินอาจจะเจอจากการทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้โอนอ่อนคล้อยตามคุณไปซะทุกเรื่องนะครับก็ก็ถือว่ายังเป็นปลายปีที่อาจจะไม่ได้เหงานะครับสำหรับคนลัคนาพิจิก มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของโชคลาภความสำเร็จก็คือดาวพุธนะครับก่อนวันที่เจ็ดดาวโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศจริงๆดาวเด่นนะได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพียงแต่ว่าเวลาโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศการจะได้อะไรที่มันแบบฟลุกๆง่ายๆมันอาจจะดูยากมันต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงหรือบางทีการได้อะไรมันก็จะเป็นแบบในทางลับๆที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับส่วนพอวันที่เจ็ด นะครับดาวพุธก็ย้ายมาทับตัวเพราะฉะนั้นดาวโชคลาภย้ายมาทับตัวแล้วมาเจอดาวที่ดีที่เป็นคู่ธาตุน้ำกันมันก็ส่งผลให้คุณเองเวลาทำอะไรมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นไม่ต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงหรือไม่ต้องคอยปกปิดแล้วแถมพอมันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำมันทำให้คุณเองเนี่ยปรับเข้ากับเรื่องต่างๆที่ เอื้อให้เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นอีกการมีคนมาร่วมอะไรต่างๆก็มีส่วนกับการช่วยเสริมให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีคู่มีส่วนต่อการช่วยเสริมนำพาความสำเร็จกับคุณได้ดีถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรโดดเด่นมากนักก็ตามนะครับพอวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ย้ายนะครับและ ยี่สิบสองดาวศุกร์ย้ายยี่สิบสามดาวพฤหัสย้ายยี่สิบสี่ดาวโชคลาภก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการเงินอีกจังหวะหนึ่งแต่ว่าจังหวะนี้ดาวพุธเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งปรเกษตรนะครับแต่ยังมีข้อดีมันก็เลยไม่ได้อ่อนด้อยมากนักเพราะว่าดาวพุธไปอยู่บ้านพฤหัสและพฤหัสอยู่บ้านพุธจริงๆอย่างที่บอกมันไปส่งผลชัดเจนกับเรื่องเงินเก่าเงินคงค้างเงินประกันอะไรนะครับแต่ว่าดาวพุธอีกหน้าที่หนึ่งที่เป็นเรื่องของโชคลาภเนี่ยเวลาดาวไปเป็นประและไปอยู่ในเรื่องการเงินเนี่ยมันเหมือนกับ มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณไปทำอะไรไปช่วยให้คนอื่นเขาสำเร็จนะครับโชคลาภความสำเร็จของคนอื่นก่อให้เกิดรายได้กับคุณเหมือนกับคุณไปช่วยให้เขาสำเร็จคุณไปช่วยเขาประสบความสำเร็จให้เขามีโชคมีลาภพอเขาสำเร็จมีโชคมีลาภคุณก็เลยได้พลอยพลอยได้ผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินเข้ามาด้วยเหมือนกันก็อาจจะเป็นลักษณะการมีโชคลาภในลักษณะแบบนั้นแบบพ่วงๆกับคนอื่นเขาไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับก่อนวันที่เจ็ดดาวโชคลาภอยู่ในคำว่าวินาศอันนี้อาจจะต้องคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณไปมูมาเลยนะครับเพราะวินาศหมายถึงสิ่งลึกลับสายมูอะไรประมาณแบบนี้แต่ช่วงเจ็ดถึงยี่สิบหกนะครับดาวโชคลาภที่มาทับตัวอันนี้ก็เอาตัวเลขที่เป็นเลขส่วนบุคคลของคุณเนี่ยใช้กับการเสี่ยงโชคแต่พอหลังยี่สิบหกไปเนี่ยดาวโชคลาภมันมีฐานของความเป็นประนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเบาๆหน่อยก็ได้หรือบางทีแบบตามๆเขาไปใครเขาซื้ออะไรคุณก็ซื้อตามเขาและยิ่งถ้าเกิดตัวเลขเหล่านั้นมันบังเอิญมันไปตรงกับตัวเลขเลขบัญชีของคุณที่เป็นบัญชีเล่มเก่าๆอะไรประมาณนี้อันนี้ก็อาจจะพอมีโชคอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นปลายปีเวลาจับของขวัญรางวัลรางวัลอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักถ้าการจัดงานเกิดหลังยี่สิบหกแต่ก็ยังมีโอกาสได้อะไรที่มันพอเป็นของมีมูลค่าที่พอสมน้ำสมเนื้อ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาพิจิกในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ